ดิซี่ดิซี่เฮ้ยแกมันเปลี่ยนใหม่แล้วว่า ตืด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  ทำไมฉัน
คำถามเบลตอนเนี้ยคือถ้าจะไปตรงกลางไปยังไง
มันต้องเด้งกดเด้งเด้งตลอดเวลาดึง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 เลย
อ่ะลองดู
อุ้ยมีกระป๋องน้ำซูซ่าเหมือนเจลเลยข้างล่างไอ้ข้างข้างข้างล่างมาจากไหนวะ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ไม่มีปลาดุป้าเลยอะ
มีแพนด้าด้วยเหรอเกมนี้
เฮ้ยจริงเหรอ เอ้ยน่ารักว่ะเห็นแล้ว แต่มันไม่มีหูอ่ะ
ไม่ใช่แพนด้ามันลายเฉยๆดีว่า แม่งเป็นลายขาวดำเฉยๆดูก็แพนด้าจริง อ่ะโอเค ไปกลางยังไงเนี่ย อ่ะลองอยู่ตรงกลางเลยดิ
แกต้องกดดึงๆตลอดเวลาเว้ย
อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้วอุ้ยได้นิดเดียวเองอะ
โอ๊ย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 มันเปลี่ยนกับคนอื่นนะแกมันเลยยากอ่ะสำหรับฉันนะ ไปเนี้ยไปเนี้ย
ตอนแรกสู่เข้าตรงกลางแล้วเว้ยแล้วแม่งจะเด้งไป ซ้ายแล้วไม่ก็ขวาเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็จะดึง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 
ไปกูโดนบอล
อุ้ยเกือบตกเฮ้ยอยากได้น้องเขือน้องเขือน่ารักมากมะเขือเทศ
มะเขือเปราะ
อุ้ยมันเบียดเขา
กูโดนลูกบอลอีกแล้ว
ปะดุปะดุปะปะดุปะดุปะปะดุปะเขาเข้าแล้วแก
โดนเข้าแล้วเนี่ย
แกเข้าที่หลังฉันได้ไงเนี่ย
โดนลูกบอลไป3ลูกรวดเลยจะมาให้เบลบ่นอะไรอ่ะ
ปะปะดุปะปะดุปะดุปะปะดุปะดุปะ โอ้ยตกรอบซะงั้น อุ้ยไอคนนั้นมันตัวดำโคตรโคตรแต่หน้าขาว มีดำ
ไอ้นั่นกระดำทั้งตัวเลยเนี่ย
มีดำ3ตัวเลยวะเอ้ย4เฮ้ยมะเขือน่ารักอยากได้มะเขือมันกลมเหลือเกิน ฉันชอบของทุกอย่างที่เป็นกลมๆมันดูน่ารักดี
มะเขือเน่าด้วยเมื่อกี้ ข้างในแม่งเหลือง
ทำไม <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยโลเอาว่ะ แยมโรแยมโรอุ้ยพูดแล้วอยากกินแยมโรแก
ไม่ค่อยอยาก
อยากกินนะ
อย่างถ้ามันเป็นแยมโรจริงอะอยาก
ทำไม อ๋อแกไม่ชอบครีมโรเหรอ
ไปเก็บวิปครีม ได้เกลียดมาก
ถ้าแยมโรฉันชอบที่มันเป็นแยมรสส้มถ้าครีมโรก็วานิลาอร่อยอยู่ ตื้อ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 
ขอแค่เป็นครีมโรยังไงก็เกลียด
ก็ใส่ครีมน้อยๆดีบางเจ้าจะเห็นใส่น้อยๆแล้วอร่อยอ่ะ
ไม่เคยเจอไง
ทำกินเองเลย
โอ้โหมันง่ายมากละมั้ง
เดี๋ยวทำเอง
ตีแค่ตีครีมเองก็โอ้โห ดันเป็นคนชอบทำอะไรเองไง มันยุ่งยากตรงนี้แหละ
ดีเลยเขาสบายเลยทีเนี้ย ว้าเกือบตก
โอ้โอ้ทำไมกูโลขนาดนี้ กูโลเป็นแยมโปร
เฮ้ยอย่าจับ จับทำไมเฟรนช์ฟรายหน้าโง่
เขาน่าจะทำแยมโลรสแยมมะเขือเทศ
โทษผิดคนโทษค่ะโทษค่ะ ฉันจะไม่กินคนหนึ่งอะ
เดี๋ยวกินนะชอบด้วย จะดีมากๆเลยถ้าเขาทำมา
มันจะเข้าเหรอแกช่วยด้วยแต่เราจะตก
ตกง่ายเหรอ อยู่ไหนวะไปกวนเจียวแป๊บ
อย่านะฉันสมาธิอยู่นะ
หาก่อนกระป๋อง
ข้างหลังอะยังมองไม่เห็นอีกตาโคตรถั่วเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบ
ทำไมกระป๋องเยอะจังวะเฮ้ย
นั่นดิ
ไหนบอกชอบอะไรกลมๆไงทำไมเอาอะไรเหลี่ยมๆมา
กระป๋องมันก็น่ารักอยู่ไง
โอ้ย
ใครจับเบลว่าเมื่อกี้
มีการดึงเว้ยเดี๋ยวจะถามอีก
<laughs> อีกคนเดียวอ่ะต้องไม่ใช่ฉันต้องไม่ใช่ฉัน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อุ้ยเกือบ
นิดเดียวนั่นแหละ
ใช่ฉันเกือบตกไปแล้วเดียวมีคนตกก่อนอ่ะ น้ำกระป๋องจะไม่ยอมนะคะมีกระป๋อง1 2 3มีกระป๋อง3กระป๋องว่ะ สับปะรดใส่บัลเล่แม่งน่ารักจังวะ <laughs> มันแบบ สับปะรดมันดูดีอะมันแบบดูกลมๆเรียวๆบอกไม่ถูกแล้วบัลเล่มันก็แบบบานๆหน่อยไงมันก็เลยดูน่ารัก
ในที่สุดก็มีคนชมชุดกูซะดี
<laughs> คือจะบอกว่ามันจะแปลกก็แปลกแต่มันก็แอบน่ารักไงอุ้ยน้องมะเขือยังอยู่เลยน้องมะเขือจ๋า เจออยู่ไหนวะ
แม่งเหมือนเอาไว้เนี่ยไอ้หมวกอาบน้ำที่ผู้หญิงมันใช้กันอ่ะ
อ่าฮะ
เออเอาไปรัดกับไอ้สับปะรดไว้อะ
<laughs>
คอนเซ็ปต์เบลคือคิดจากไอ้เหี้ยนั่นล้วนๆเลย
เบลปล่อยเดี๋ยวมันมาไม่ทัน
เดี๋ยวก็ไม่ปล่อยเบลเหมือนกันปะ
ปล่อยก่อน ปล่อยแล้วปล่อยแล้วนี่ไงปล่อยแล้ว
เดี๋ยวเสาร์จะจับคุยเด็กเหี้ย
ทำไมส่งมาตรฐานว่ะ
กูไม่อยากได้ ไดโนเสาร์มากินสับปะรดอยากได้น้ำสับปะรดที่อยู่ในกระป๋อง
มีเหรอว้ายเกือบ
น้ำสับปะรดกระป๋องมี แค่แม่งไม่อร่อยเฉย
เหรอ อุ้ย เกือบหมด
รสชาติแม่งทุเรศมากอะน้ำสับปะรดกระป๋องอะ
อุ้ยยังไวอีก3คนเท่านั้นต้องไม่ใช่ฉันต้องไม่ใช่ฉันต้องไม่ใช่ฉัน
โอ้ยทำไมกูเด้ง
จับหน่อย
มีกระป๋องหลายสีด้วยนะ
อุ้ยเกือบตัว
เดี๋ยวโอ้โหอยู่ขอบเลย
<laughs> เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ริมขอบแมปเลยตะกี้ดีนะมีคนตกลงไปก่อนไม่งั้นฉันตายแน่เลยอ่ะ เสียงแหบบ่อยๆกินน้ำก่อน ฉันจะได้กางเกงบัลเล่บ้างอะ แต่ฉันมีกางเกงว่ายน้ำเหนียว สับปะรดนี่มันขาย
เกมบัลเล่มาซื้อเอาเนี่ย
แกประเด็นคือไอสับปะรดนี่คือเงินมงกุฎหรือว่าเป็นอะไร ฉันยอมแพ้ด่านนี้เลย
<coughs> ยอมด้วยปะ
ไม่แกผ่านทุกครั้งอยู่แล้วคือฉันไปไม่ทันฉันชอบดูไม่ทันว่าผลไม้จะตกลงมาเมื่อไหร่อ่ะ ทำไมไม่เป็นทีมวะ มันเอาแค่7 คนเองแกฉันไม่รอดแน่เลยอ่ะ
อืม มาถึงก็ล่วงแล้ว
อุ้ย ไอ้ถอยหลอด เจลเกียร์ด่านเนี้ยมันยากเกินไปสำหรับเจลว่ะ
ไป กล้วย ไม่ได้หมายถึงผลไม้กล้วยนะคือด่า
อ่ะ มันยากเพราะมันไหลอย่างเงี้ยนี่แหละ อุ้ยโดนอีกแล้วหูเมื่อกี้กำลังไปได้สวยเลยไอ้บ้าหอยหลอด
อู้อู้อู้เกือบไป มาแล้ว
เบล เจลยังไม่ผ่านเลยเบลสานต่อเจตนารมณ์เจลด้วยนะ
ครับผมคนที่ห้าว่ะ
วายตกรอบแล้วว่ะ โอ้ยเบลเขาตกรอบอ่ะเขาไม่ชอบด่านนี้เลยอ่ะ ตอนแรกไม่ชอบอีด่านสลามนี่ตอนนี้ไม่ชอบด่านนี้แทน
ไม่ชอบนั่งสงสารเลย
เฮ้ยมีกระป๋องอีกตัวหนึ่งว่ะ
มันจะผ่านง่ายนะด่านเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ง่ายเลย
แกคิดว่า final จะเป็นอะไร7 คนต้อง final แล้วแหละมั้ง เอาว่ะมงกุฎยอมแพ้ไปเลยแก
ไปยอมแพ้ละ เนี่ย ยอมแล้วเนี่ยยอมแล้วเนี่ย
วิ่งไม่ทัน
ยิงถ้าไม่ได้อยู่แถวหน้าเนี่ยยอมแล้วด้วย
เฮ้ยแถวหน้าว่ะแกกระโดดตบทำไมวะ มงกุฎ
เอาวะ
สู้ๆนะ1443
แต่แน
สับปะรดอ้ว่น สับปะรดอ้วน
เอ้ยทำไมกูล้มล่ะ
<laughs> เฮ้ยใส่กางเกงในลายหัวใจด้วยว่ะ
อะไรวะ
แกเลือกที่จะไปทางที่แตกต่างสินะ แล้วมันก็
ใช่ครับเมื่อ
<laughs>
อย่ามาด้วยกันดีบอล
แก ฉันว่านะเพื่อนเราไปถึงก่อนแกแน่เลยแกอยู่หลังท้ายอ่ะ
แน่นอนครับ
เขาดูคนอื่นแป๊บ เฮ้ยไอคนนี้ไอ1419อาจจะ
โอ้ย
อี1419อาจจะได้ว่ะ
โอ้ย
1419แน่นอน
ไปยากจัง
หรือไม่ก็ไอนี่อุ้ยไอ1419ได้ว่ะฉันว่าแล้ว แซวเล่นแช่มบ่อยนะเนี่ย ตึ๊บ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  ดีใจทำไมอีกระป๋อง
ดีใจเฮียอะไรมึงตกรอบไอ้สัตว์
เฮ้ยคิดในแง่ดีไงว่าแบบคนเราต้องมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนเสมอถึงแม้จะตกรอบก็ตามอะไรเงี้ย